แบบฟินเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กรอบเนี่ยนะแม่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้มาพ้อกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็อยู่กับยายหลอน Channel นะพี่น้องไหมเนี่ย
แม่นจ้ะ
ที่ใส่เสื้อกันมาเนี่ย ฮะ
<laughs>
คนละสองมันบ่
คนละช่อง
<laughs> มาพี่น้องวันนี้มากินอันนี้แซ่บๆน้ำกันเด้อ
มา
ได้หางหมูอบกรอบอุ้ย <coughs> กรอบของแท้ได้ไหมเด้อ
แม่นแม่น
ยายหลอนสิกัดได้บ่ล่ะพี่น้องงามงามเลยพี่น้องเหลืองเอ็มแฮม
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เด้อครับเด้อพุ่นน่ะอุ้ย
จะแซ่บคักเนาะ
แล้วก็ตำถั่วปีเห็นบ่แม่
แม่น
ถั่วปีใส่กับบักถั่วธรรมดาเนาะ
เออ
อีหยังนะแม่
ตำถั่วปีสีเขียวสีแหล่
อีหยังนี่ อันนี้ ใส่หมูพี่น้องต้มใส่หมูไปเปื่อยเลยนะครับ ต้มใส่หมูนะครับกะมีแจ่วผมเด้อ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอาแจ่วใส่วะ
ปรุงเส้นนี่แหละ
ปรุงใส่นี่ไหมเนาะ
เออ
ไก่บ่เป็นหยังมาพี่น้องมีข้าวเหนียวอยู่ไหม
มาพี่น้องกินนำกันมีข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพุ่น
มีข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวห่อนเลยเอาแม่กินเลยเฮา บรรยากาศฝนสีมาเลยได้นี่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศครึมๆสิเย็นๆจักหน่อยพี่น้องฝนตก
เบิ่งก่อนผมสิกัดก่อนเอา
มาพี่น้องกินนำกัน
กินเลยแม่กินเลยกินก่อนเลย
โอ้ยมื้อนี้
กินก่อนเลย
ตำบักถั่วแล้วมื้อนี้ ตอนค่ำๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กรอบของแท้เลยพี่น้องเด้อ
กินกับหมูกรอบเพิ่น
ให้ยายกินก่อนนะ เดี๋ยวผมกัดตัวนี้ดีกว่าแม่ ยังได้เสียอยู่บนตำบักทั่วเจ้าของ มา <laughs> เลยพี่น้องเด้อ มาจวดๆนำกันเด้อ
แซ่บของแซ่บพี่น้อง
<laughs> ลงกันเลยประเด็นนี้
บ่ได้หลง
โอ้ยเลย
สุดยอดคือใบอ่อน
<laughs> คนละหางเลยแม่ แม่หางเลยเด้อ พี่น้อง
ตำถั่วแซ่บครับพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ
กรอบขนาดปะ แบบฟินเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กรอบเนี่ยนะแม่ยายเบิ่งดูเลยยำได้ปะ
ห่อสิเอาคนละหางหมูบ่ อ๋อ
กรอบเลย
กัดมันสิบ่แขวหักซะบ่บ่
ได้ กินตัวมันเนี่ยอ่อนมัน นี่มันแข็ง
สุดยอดอีหลีพี่น้อง คือใบอ่อน สุดยอดคือใบอ่อน
โอ้พี่น้องมันบาเลยกรอบของแท้เลย
กรอบอีหลีเนาะ แบบนี้ตัวกับตำถั่ว
กรอบขนาด แบบนี้พี่น้อง เห็น
ขอแล้วพี่น้อง ห่วยคือบ่ท้อเมื่อกูเฮ็ดหยังก็ได้
กรอบขนาดเนาะ
พูดหยอกก็ใบอ่อนเลย
แซ่บนะพี่น้อง
ใส่หมูเหรอ มาไปน้องมันเขาย่างกัน
หางหมูพี่น้อง กรอบดีขนาดเดียว
มา
แต่ว่าย่ายยำไม่ค่อยได้พี่น้อง แล้วเราแขว
ได้เยอะ
ได้อยู่บ่ยำต้นเนื้อมันจิล่ะ ยำเนื้อมันได้ไหม
กรอบแซ่บอยู่คือกันก็ ก็คือเห็ดตัวเพลงอ่ะ เนาะ
เป็นว่าฝีมือป่ะ นี่ไหนล่ะฝีมือป่ะมันปลอม จะอบจะถอดพี่น้อง <laughs> กรอบป่ะ
กรอบเลย ว่านี่บีตัวกรอบเลย
กินเนื้อมันเดี๋ยวไปกินมันอ่ะมันนี่เขียวจิรอน
ไม่แล้วมันขวดน้ำได้อยู่ค่ะ น้ำได้อยู่
<laughs> มากินหนังหรอกไป กินหมองมันกรอบเลยกูไป
โอ้ย
ให้ยายกินเนื้อหมองนุ่มพี่น้อง ย่านเขียวมัน
ขอเหนียวพี่น้อง
เขียวบ่ดี
เขายุดใส่
แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ หางหมูเนี่ย
กรอบอยู่
กรอบเลย กับตำถั่วไปเนี่ยโอ้ถั่วปีพร้อม กรอบบ่
จำแบบว่าปี
กรอบบ่มันเขียบหมูเว้ยเอาเลยไหมนะ
เนื้อแซ่บ
ตัวนี้ นุ่มไหมเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน ชิมมัน
จำตัวกับชีวิตไม่ได้เลย
ของใหญ่นะ ต้มไม่เปื่อย สมเนี่ยเนาะ
อร่อยดีเลย
เป็นไรเลย ไม่ค่อยกินตั้งแต่พี่น้องหางหมูมาลองมึง
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บเนาะ
กลางทุ่งนาก็เสียงรถดังบึนๆด้วย
รถไหล
ที่มันทั่วกับแกงเขาแล้ว
งานบ่ล่ะแม่ มันสูตรมันอยู่บ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ อย่ายุ่งร้อนมา
คำมายุ่งเลย
บ่กลางทุ่งมันเห็นมันจะไม่ยุ่ง
มันจะเหนื่อยไหม
นุ่มงะ
เนี่ยมันไหลอ่ะ ที่มันรู้เจียว ใจพริกผงไปไหนทางที่มันรู้
แต่รู้จักอะ เฮ็ดเสียแซ่บ แล้วก็ห้อง
ว่าจะเฮ็ดได้แต่ละเมนูนี่โอ้ มันยังไงเลยพี่น้อง หางอ่ะ
นั่น
หางมัน <laughs> หางก็ปวด
กันอยู่ โอ้ย กินแล้วก็ติดแก้วพี่น้อย
ปวดแขวบ่ ยัง
มันติดแขว
มันติดแขว กินหมูอะไรน่ะหมูมันได้ดอก
ได้อยู่หมูบ่มัน
เนื้อมันไหลจัง หางหมู
แบบตำ
กรอบอยู่อะ
ตำตัวก็แซ่บ อยากยำจะได้กรอบๆมักจะได้กรอบๆ
กินหูเมียกันนะ มันอยู่ของเบิดเลยพี่น้อง มันแสบเลย กินผู้อื่นได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย
ยำอะไรก็อย่าไปยำนะ ไว้ให้ลูกกินเนี่ย โอ้ยำกรอบๆกัน
มันแสบเลย
กินหางมันมัน
กินด้วย กินเหรอ
มีหางมัน
ใส่ก็ใส่กัน โอเคใช่กว่า เนี่ยเขาทักขึ้นมา
เนี่ย ยายสมัคร สดแห้งแล้วบ่
บางอัน
พี่น้อง นี่น้อง แซ่บเลย นี่เนี่ย
จ้าแจกออก
สดครับยังไงเนี่ย
เขาอยากจะถามก่อน
ยังเนาะ
ลูกของ
นึกว่าหนู ไม่ว่ากินบ่เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
พอไปแล้ว เนาะกินไปเนี่ย
กินเลยเด้อ โอ้ย เอาอยากกับข้ามด้วยกูค่ะ
จุบอีกจะคำมันไหม ใส่จะคำไปน้อง
พักข้าแขว เอาพักแดนลงคอก่อนเพราะมันสมัครเด้อ พักแดนลงไปตันบุยใส่หลาย
มันถ้วยคำมันเนาะ มันแซ่บทำไม
แต่ว่าเกาหัวแซ่บ
นั่นยุบไรเขาไงไป
พอกับเบิดปลาย เพื่อคนยาวเว้ย ชอบขนาดนี้เนาะตำถั่วปี
ได้
กรอบหมูกับกรอบคักยำแซ่บคัก
โอ้อิ่มอ่ะ เอาครับ คลิปนี้เอาซ้ำหน่อยก่อนพี่น้องเนาะก็ได้ หางหมูอบกรอบพี่น้องโอ้กรอบอีนี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
กรอบแบบฟินๆเลยคนว่ารู้จักตัวฟินๆ
จักแหละ
<laughs> เอากะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด
ฮ้อนพี่เนาะ
Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งครับยายหลอดได้เฮ็ดคลิปที่ดีให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารแบบอาจจะบ่เลิศหรูปานใดก็เป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าโอ้แซ่บของแท้นะครับเด้อนะครับ
แซ่บแต่ตำถั่ว
บรรยากาศได้ดีมื้อนี้นะครับ เอาพี่ยังฝากพี่น้องมาแม่ให้พรพี่น้องนะช่วงนี้มันจะ โควิดหลายเด้อคุณมึง
เห็นแล้วพี่น้องจะได้กะอย่าลืมเด้อ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องไปไสก็บ่ได้เด้ออยู่นี่แต่นี่ตอนนี้ อยู่จั่งซี้ล่ะให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงผู้ใดก็ได้ให้ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานพ่อแม่พี่น้องก็ได้ อยู่ดีมีแฮงให้ตลอดปลอดภัย ทุกคนเทิงเจ้าของล่ะว่า อยู่จั่งซี้ก็ได้ฮะคิดฮอดบ้าน
ครับกะจะได้กะ มื้อนี้นะครับเป็นมื้อเข้าพรรษานะครับเนาะช่วงนี้ก็
มื้ออื่น
มื้อนี้แหละ
โอ้เริ่ม
ก็มื้อนี้แหละ
เนาะ
ก็จะได้ก็ลงมือลงเว้นใหญ่ก็ได้
แม่น
เข้าพรรษาเพราะไปวัดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเนาะช่วงนี้โควิดหลายไปไสก็เขาบ่ให้ร่วมกลุ่มครับทั้งบ้านก็ได้
แม่น
ทั้งบ้านก็หลายหลายโควิดก็ได้ก็ รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อพี่น้องเนาะเป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับ จะได้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้คนอยู่ต่างประเทศต่างอำเภอและก็ต่างจังหวัดนะครับที่เปลี่ยนการให้งานอยู่ต่างประเทศอยู่ต่าง ทุกหม่องแล้วพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับการรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อขอเป็นกำลังใจให้กันฮ่องป่งกับยายหลอนก็ได้เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ